มาครับใครกำลังมองหารถกระบะผ่อนเบาๆเริ่มต้นเพียง 6,000 บาท เดี๋ยวตามผมมาครับ เดี๋ยวพาไปดูครับพี่น้อง ครับเป็น Chevrolet นะครับ เป็นตัว Z71 นะครับ เครื่อง 2.5 ปี 2016 นะครับ เป็นตัวสูงนะครับ ชมหน้าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหน้านะครับ มาพร้อมกระจังหน้านะครับ ที่มาด้วยพร้อมโลโก้ของเชฟชัดเจนนะครับ ดูแบบ จุดเด่นนะครับ เท่ๆโคมไฟนะครับโคมไฟก็ดูหล่อแบบโฉบเฉี่ยวสไตล์เชฟนะครับ ไฟตัดหมอกก็มีมานะครับ พี่น้องนี่ฮะข้างหน้าหล่อๆเท่ๆเลยฮะไม่ผิดหวังแน่นอนสุดยอดครับ มาดูด้านข้างกันต่อเลยครับพี่น้อง ดูที่ล้อนะครับ สุดยอดนะครับ เป็นล้อแม็กครับขอบ 18 ครับ รูปทรงหยดน้ำนะครับคันนี้ยางดอกเต็ม ส่วนสีนะครับ ชุดสีรอบคัน 99.99% เลยแล้วกันนะครับ อย่างสวยครับ มาพร้อมกระจกมองข้างนะครับ ที่มีไฟเลี้ยวเพิ่มเติมมาครับ ช่วยป้องกันความปลอดภัยได้ด้วยอย่างดีเลยครับพี่น้อง บันไดข้างนะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัว Z71 ครับ เป็นตัวสูง ต้องใช้บันไดในการเหยียบขึ้น สะดวกสบายนะครับ คนแก่คนชราเด็กน้อยขึ้นได้หมดฮะกันสาดนะครับ มีมาแล้วครับ เรียบร้อยนะฮะ สุดยอดฮะ สมบูรณ์ครับ สุดยอดมาต่อที่ด้านท้ายกันนี้แหละครับ จะมองเห็นชัดเจนเลยครับ คือโลโก้ของเชฟนะครับนี่ฮะ Chevrolet Colorado นะครับ มาพร้อมกันชนท้ายนะครับ ตัวนี้ สำหรับคนที่จะขึ้นท้ายนะครับ เหยียบขึ้นสะดวกสบายนะครับ ส่วนกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ มาดูก่อนนะฮะนี่ฮะติดตั้งไว้ให้พร้อมนะครับ ทนทานแข็งแรง อึดทนแน่นอนนะครับ สุดยอด มาชมภายในกันต่อเลยครับพี่น้องเนี่ยฮะภายในดูแบบเห็นแบบตาเปล่าเลยก็คือว่าคันนี้มาเดิมมากนะครับ พี่น้อง เบาะผ้านะครับ เดิมโรงงานเลยครับ นี่ฮะ ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์6 สปีดเกียร์กระปุกนะครับ พี่น้องนี่เห็นไหมครับ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ ทัชสกรีนนะครับ ติดเดิมโรงงานมาเลยนะครับคันนี้สมบูรณ์ครับ ถุงลมแอร์แบ็กสองข้างเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน คอนโซลสีเทานะครับ หรือสีดำด้านนะครับ คล้ายๆกันสวยๆเหมือนกันแหละครับ สุดยอดเลย นี่ครับ ส่วนแคป เปิดได้ด้วยครับ นี่เป็นรถที่กว้างขวางนะครับคันนี้สะดวกสบายแน่นอนใครหาอยู่ไม่ควรพลาดสุดยอดครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระโปรงก่อน นี่เปิดแล้วครับ นี่ครับสำหรับห้องเครื่องเจ้า Chevrolet คันนี้นะครับนี่ฮะ คันนี้ก็จะมาพร้อมระบบเบรก ABS นะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ เดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับย้ำนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 เป็นตัว Z71 นะครับ เป็นตัวสูงโคตรเท่ครับลุยได้ทุกเส้นทางแน่นอนครับพี่น้องสุดยอดครับ ครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถผ่อนเบาๆเป็นรถกระบะแบบสายลุยแบบนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 348,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 นะครับ สายด่วนโทรได้เลยนะครับ 0819679671 นะครับ จะติดต่อทางเพจหรือ TikTok หรือ YouTube ก็ได้นะครับ สะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นนะครับ ปกรณ์รถบ้าน รถสวยๆนะครับ มาที่ไรอยู่ไม่นานแน่นอนรีบๆเลยนะครับพี่น้องสุดยอดครับ